กิโลเมตรที่สิบเอ็ด ครับผมยืนอยู่ ถนนสายสองหนึ่งสองครับ ออกจากหนองคายมาสิบเอ็ดกิโล แล้วที่ให้เบิ่งไอ้ ทาง รอบเมือง ฝั่งตะวันออกของหนองคายครับที่เพิ่นสร้าง นี่ที่เป็นวงแหวนรอบนอกที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่เป็นโครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองหนองคาย ฝั่งตะวันออกครับ สีเชื่อมกันระหว่างถนนสายสองกับถนนสองหนึ่งสองครับ จากถนนสองหนึ่งสองอยู่ออกจากหนองคายมาสิบกิโลครับเชื่อมหม่องนี้ แล้วก็ ไปบรรจบกับถนนสายสองหม่องไอ้ สามแยกไฟแดง หม่องสะพานเลี่ยงเมืองวงแหวนรอบนอก ข้ามทางรถไฟพุ่นนะครับโครงการนี้ ก็สิช่วยย่นระยะทางบ่ให้ ผู้สัญจรไปมาเข้าผ่าเมืองหนองคายครับ จากหม่องแยกถนนสายสองมาฮอดบรรจบตรงหม่องนี้ ถนนสายสองหนึ่งสองนี่หลักกิโลเมตรที่สิบเอ็ดนี่ มีระยะทางประมาณสิบหกกิโลพุ่นเด้อครับเพิ่นสร้างนี่ หม่องที่ท่านเหลียวเห็นนี่ก็ ไปทางบึงกาฬพุ่นละไปทางโพนพิสัยพุ่นละแล้วก็สิมาเลี้ยวเข้าวงเวียนนี่ล่ะ นี่เพิ่นกำลังสร้างนี่สิเป็นวงแหวน ฝั่งตะวันออก โครงการก็ได้เริ่มมาหลายเดือนแล้วล่ะครับกำลัง ก่อสร้าง ทางนี้ไปหนองคายครับ ใช้พื้นที่หลายเลยครับ ใช้พื้นที่ไปหลายไร่เติบแล้วครับวงแหวนทางตะวันออกนี่ สร้างขึ้นมาใหม่นี่ เป็นถนนสี่เลนพุ่นเพิ่นสิเฮ็ดนี่ กิโลเมตรที่สิบเอ็ดครับหม้องเนี่ยหม้องยืนอยู่นี่ พุ่นทางฝั่งพุ่นทางฝั่งพุ่นนี่ไปโพนพิสัย เลยบ่ธรรมดาครับโครงการใหญ่เฮ็ดรองรับการคมนาคมการขนส่งเลยล่ะเดี๋ยวนี้ ผู้ใดบ่ค่อยได้มาก็รู้สึกว่าสิแปลกหูแปลกตาไปเยอะ ถ้าเฮาออกจากหนองคายมานี่แล่นไปทางโพนพิสัยนี่ ก็สิมีโครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งนะครับเป็นโครงการ ผันน้ำ จากน้ำโขงไปใช้ในพื้นที่ในภาคอีสานนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันครับ ออกจากหนองคายมาประมาณสี่สิบกว่าโลนี่แหละครับก่อนที่เข้าโพนพิสัยนี่ ตรงนี้ที่เป็นห้วยหลวง ที่เห็นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวง เป็นการเอาน้ำจากแม่น้ำโขงฝั่งซ้ายมือนี่ที่เซียนเห็นนี่ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เฮ็ดคลองส่งน้ำ สูบน้ำก็มี โดยบ่สูบน้ำก็มี เป็นประตูระบายน้ำพร้อมครับทางขวามือนี่ สร้างอลังการเลยตอนนี้ เป็นเขื่อนในตัวเลยล่ะครับ ต่อไปอีสานแถวอุดรหนองคายมื้อนี้สิบ่แล้งแล้วผมว่า ในเขตบึงกาฬมื้อนี้บ่อึดน้ำใช้แล้วจักหน่อยน่ะ ผมก็คิดว่าเป็นการพัฒนาโครงการโขงชีมูลล่ะครับ ในส่วนแยกออกมาจากกันนั่นล่ะ อาจจะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วม อยู่ในเขตบ้านแดนเมือง อำเภอตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เท่าที่เห็นก็บ่ธรรมดาครับ จังหวัดหนองคายนี่พัฒนาหลายหม่องขนาดสุดยอด รีวิวทุกอย่างจากการเดินทาง โดยหม่างรักหมู่